Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวยเกินไปยังไงทำเอาใคร Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวยเกินไปยังไงทำเอาใครแต่ใครนั้นต้องละลายและคุณคิดแบบเดียวกับผมปะเราไม่ได้อยู่ลำพังในจักรวาลกว้างไกลถ้าคุณยังอยากจะฟังไม่ต้องมีหรอกใจศรัทธาแค่ลืมตาหากจะทำมองไปบนท้องฟ้าและลองค้นหาบางสิ่งนั้นเอ๊ะผมเห็นอะไรเธอสวยเธอขาวลงมาจากยานไม่เหมือนที่ดูในข่าวทำไมนะเธอถึงสวยอย่างนั้นเธอบอกกับผมแค่สามคำสามคำ Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ที่อยากจะเสร็จมา Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่